เมื่อต้องการเปลี่ยนครีมแนะนำให้พักหน้าเพื่อดีท็อกสารพิษออกจากผิวก่อนเปลี่ยนครีมบำรุงนะค่ะเพื่อป้องกันปัญหาอาการครีมตีกันหน้าพังตามมาค่ะขอแนะนำดังนี้ค่ะ หนึ่ง เวลาที่ต้องเปลี่ยนครีมบำรุงผิวมีหลายคนประสบปัญหาเกิดอาการแพ้ครีมเกิดอาการครีมตีกันคือมีผดผื่นขึ้นเป็นเมลสิวเม็ดแดงๆเล็กๆหน้าดำหมองคล้ำลงเรื่อยๆใช้ครีมเท่าไหร่หน้าก็ไม่ขาวมีแต่สิวขึ้นตลอดเวลาเกิดจากใต้ผิวหนังเราผ่านการใช้ครีม ซึ่งสะสมกันมาหลายตัวอยู่บนชั้นผิวหนังบนหน้าของเราก่อนหน้านี้ทำให้เมื่อเราทาครีมไม่สามารถเข้าไปที่ผิวหน้าและทำงานได้อย่างเต็มที่ได้ โดยปกติหากไม่มีการพักหน้าหรือดีท็อกสารพิษออกจากผิวหน้าในช่วงแรกๆจะเกิดการดันสารที่ตกค้างออกมาที่ผิวหนังในรูปของสิวและผดผื่นและคันหน้ายิบๆในช่วงแรกๆเมื่อเริ่มใช้ครีมแต่เมื่อใช้ไปสักพักหน้าจะเริ่มดีขึ้นแต่ต้องใช้เวลาพอสมควร วิธีที่ดีที่สุดก่อนเปลี่ยนครีมต้องหยุดใช้ครีมบำรุงผิวหน้าทุกชนิดเป็นเวลา เจ็ดถึงสิบสี่ วันเพื่อให้ผิวหน้าได้พักฟื้นจากการใช้เครื่องสำอางและเป็นการดีท็อกสารพิษออกจากผิวหน้าพร้อมทั้งปรับสมดุลของผิวหน้าให้สามารถเปิดรับครีมบำรุงผิวที่จะเริ่มใช้ได้ดียิ่งขึ้น สอง วิธีการดีท็อกผิวหน้าในระหว่างที่พักหน้าหรือผิวหน้ามีการแพ้ครีมหน้าปลวกผุพังให้ทำการดีท็อกผิวหน้า เจ็ดถึงสิบสี่ วันหรือจนกว่าผิวจะดีท็อกสารพิษออกมาหมด โดยลักษณะสารตกค้างที่ขับออกมาเช่นสิวอุดตันสิวอักเสบสิวหัวหนองผดรู้สึกคันตอนพอกไข่ขาวเป็นผื่นคันบริเวณโหนกแก้มแนวสันกรามสองข้างรอบปากคางและผิวหน้าหมองคล้ำหยาบกร้าน วิธีการดีท็อกผิวหน้าทำดังนี้ JOLASMA Rejuvenating Facial Serum สามารถช่วยแก้ปัญหาผิวแห้งและลดเลือนริ้วรอยได้เพราะมีคุณสมบัติที่ทำให้ผิวเด้งอิ่มน้ำโดยการเก็บกักน้ำในชั้นผิว จึงส่งผลให้ริ้วรอยโดยเฉพาะริ้วรอยแรกเริ่มดูค่อยๆจางลง หนึ่ง ช่วยเติมความชุ่มชื้น สอง ช่วยให้ผิวดูอิ่มฟู สาม ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิว สี่ ช่วยลดลดเลือนริ้วรอย ห้า ช่วยปรับสมดุลให้แก่ผิว